มาเยี่ยมชมโครงการ Empire Tower กันนะครับ
หรูหราเป็นตึกสูงอยู่จอมเทียนสาย2
เริ่มต้นตรงที่ว่าโครงการนี้เป็นโครงการ under developer ชื่อ The Matrix นะคะ The Matrix อยู่เป็นโครงการเป็น developer ท้องถิ่นที่พัทยาที่มีชื่อเสียงมากและทำโครงการมาแล้วสำเร็จแล้วประมาณ 14 โครงการนะคะ
14 โครงการนะคะ
14 โครงการ 14 ปีประสบการณ์ 14 ปี 14 โครงการ โครงการละปีละ 1 ครั้ง ปีละ 1 โครงการ
โอ
โครงการนี้เป็นโครงการล่าสุด
้
โครงการที่ 14 นะคะ ถ้าดูจากแผนที่หรือประสบการณ์นะคะ จากอันนี้ นี่จุดจุดสีแดงแดงเนี่ยนะคะ ตัว ABC เนี่ยคือโครงการที่เราเสร็จเรียบร้อยแล้ว พร้อมอยู่โอนแล้วขายแล้ว และยังมีบางโครงการที่ยังเหลือขายอยู่ ที่สามารถซื้อแล้วก็พักอาศัยได้เลย เช่น Amazon City Center Residence แล้วก็ The Orient นะคะ ยังมีขายอยู่ เป็นห้องที่สำเร็จพร้อมโอนโฉนดพร้อมค่ะ ตรงนี้เราสามารถ เอาไปขายได้ในเคสบางลูกค้าที่ต้องการซื้อเพื่ออยู่อาศัยเลย หรือซื้อเพื่อลงทุนหรือซื้อเพื่อเอาเงินทอนนะคะ ยังได้ตรงนี้ ส่วน The View The Vision The Sunset Art on the Hill The High Park พัทยา High Park Lane Paradise Park พวกนี้จะกระจายกันอยู่ตามพัทยานะคะ โซนนี้จะเป็นโซนพระตำหนัก โซนนี้พัทยากลางพัทยาใต้แล้วก็ที่จอมเทียน ดังนั้นโครงการของเราหลาย ๆ โครงการส่วนมากจะอยู่ที่พระตำหนักและจอมเทียน และจะมีอีกหนึ่งโครงการที่อยู่พัทยากลางระหว่างพัทยาใต้พัทยากลางก็คือ
มีน้ำแอปเปิ้ลมี น้ำส้มมีกาแฟสดนะ คะ
City Center Residence ก็คือ CCR ห้องนี้ถูกมากตอนนี้โปรโมชั่นโควิดนะคะ ตรงนี้ถ้าท่านไหนมีลูกค้าที่อยู่ในมือ และต้องการห้องที่เสร็จแล้วทำเลใจกลางเมือง
มีแต่มีแอปเปิ้ล
ห้องสตูดิโอตอนนี้จากราคาปกตินะคะ 1.75 ตอนนี้ช่วงโควิดเหลืออยู่แค่ 1.45 ถูกมาก
โอ้โห
ลดเยอะถูกมากนะคะ แล้วก็ตรงนี้สามารถวางมัดจำแค่ 10,000 แล้วก็ถ้าท่านไหนเป็นลูกค้าที่กู้ ยื่นกู้แบงก์ก็มีเรามีทีมบริการ ยื่นกู้แบงก์ให้ service ฟรีค่ะ 10,000 บาท ยื่นกู้แบงก์ถ้าไม่ผ่านคืนเงินค่ะ ขอไป reject มา อันนี้นะคะคือ City Center Residence ที่อยู่พัทยากลาง One bedroom ก็จะแค่ 2.45 จาก3ล้าน2 3ล้าน5แล้วแต่มุม pool view หรืออะไรนะคะ แล้วก็มา The Orient The Orient นี่อยู่ตรงนี้ค่ะ ซอยวัดบุญตรงข้ามกับโครงการนี้เลย เสร็จแล้วเป็นโครงการล่าสุดนะคะ The Orient จะเป็น Luxury Resort Low Rise สไตล์รีสอร์ทตรงนี้เขาจะ Copy The Raffles ของสิงคโปร์มาวางไว้เลย
อืม
ย่อมย่อมมินินะคะ ตรงนี้ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 189 199 35 ตารางเมตร ถูกมากค่ะ คอนโดใหม่แล้วก็ถูกนะคะ ตรงนี้สวย เดี๋ยวจะพากันไปดูนะคะ หลังจากตรงนี้แล้วนะคะ โอเคงั้นกลับมาที่ Empire Empire Tower ก่อตั้งอยู่ที่สถานที่ก่อตั้งคือ ซอยวัดบุญ ตรงนี้เป็นซอยจอมเทียนสาย2แล้วก็เลี้ยวซ้ายไปแค่สี่แยกตรงนี้100 เมตร ตามโบรชัวร์น้องๆช่วยแจกโบรชัวร์หน่อยค่ะ จะได้ดูคู่กัน
แจกนะครับ
ว่ามีแผนที่ด้วย สกายการ์เด้นสวนอยู่บนดาดฟ้าระหว่างชั้นด้วยนะคะ ตามนี้เลย 4 ชั้น 4 4 4 สวน ล็อบบี้จะอยู่ด้านล่าง ตรงนี้นะคะจะเป็นถนนที่เรียกว่าซอยวัดบุญเป็นถนน เส้นใหญ่ระหว่างจอมเทียนกับสุขุมวิท จากตัวตึกเนี้ยไปถึงจอมเทียนอยู่ที่ประมาณ 400 เมตรเองค่ะ ส่วนมากต่างชาติเดินเดินลงไปก็จะเป็น
ถึงทะเลแล้วอ๋อ ตรงนี้
จุดชมจุดชายหาดว่ายน้ำเขตพื้นที่ว่ายน้ำพักผ่อนได้สบายเลยค่ะ ทะเลสะอาดนะคะ และจากตัวตึกเนี้ยจะไปสุขุมวิทก็แค่ 500 เมตรเอง ค่ะงั้นง่ายคือทำเลไปมาสะดวก แล้วก็มีสี่แยกใกล้ตัดไปพัทยาใต้ง่ายไปแอมบาสเดอร์อะไรง่ายมากทำเลดีมากค่ะที่ตั้งดีมากตรงนี้
อะไรน้ำส้มบ้างคะ แล้วน้ำส้ม
ล็อบบี้ด้านนี้นะคะ
คนนี้เมื่อกี้นี้ไปแย่งเข้ามา
ล็อบบี้เข้ามาตรงนี้ส่วนสามตึกเนี้ยสาม shop ตรงเนี้ยจะเป็น shop เหลือหนึ่ง shop ที่ยังขายอยู่5ล้าน9
อ๋อข้างล่างเป็นช็อปนะคะ
ข้างล่างเป็น shop สาม shop ขายไปแล้วสองเหลือหนึ่ง แล้วก็ล็อบบี้จะสูง7ชั้น7 เมตรโทษทีค่ะสูง7เมตร
อืม
ดู luxury เหมือนโรงแรมเลยค่ะ มีห้องน้ำแยกชายหญิง
อืม
มีแอร์ มีที่
ค่ะ
เก้าอี้นั่ง เดี๋ยวจะไปดูตัวอย่างก็เหมือนประมาณนี้แต่จะใหญ่กว่านี้
ค่ะ
แล้วก็ชั้นหนึ่งนะคะ ชั้นหนึ่งของโครงการจะเทียบเท่าชั้น 3ค่ะ
โอ้ทำไมสูงจัง
เพราะว่าเรามีที่จอดรถอยู่ใต้ตึก ที่จอดรถใต้ตึกเราไม่ได้อยู่ใต้ดิน แต่ใต้ตึก หมายถึงว่าพื้นที่เราตรงนี้จะ up เสาขึ้นไปอีกเหมือน6เมตร7เมตร ดังนั้นถ้าห้องไหนที่เขียนว่า unit 101อย่างเงี้ย ไม่ได้ติดพื้นนะคะ 101 เทียบเท่าตึก ชั้น
สามเลย
ห้องตึกชั้น3 ใช่
อื ม
ดังนั้นท่านไหนเลือก unit ห้องชั้นตึกชั้น5ก็หมายถึงว่าคุณอยู่ชั้น 7
อ๋
ค่ะและชั้น 5 อยู่ชั้น 7 เนี่ย ตึกด้านหน้าเรานะคะ สูงแค่ 4 ชั้น ถ้าคุณเลือกยูนิต ชั้น 5 ก็หมายความว่าคุณอยู่ตึกชั้น 7 คุณก็ผ่านตึกและผ่านพวกหลังคาช็อปต่างๆแล้ว
จุดเด่นของคันนี้คือเป็น Luxury High Rise ราคาไม่แรงค่ะ แล้วก็สามารถจับต้องได้นะคะ
อืม อืม
ค่ะ
สุดยอดสุดยอดขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะของรุ่นเราจะมีทำการตลาดก็คือเหมือนกับราคาที่เรามีโปรโมชั่นอะไรต่างๆ ที่ลูกค้าเหมือน search จากลูกค้าความต้องการของลูกค้าค่ะว่าลูกค้าอยากได้ข้อมูลแบบไหนพอเรามีทำการตลาดที่เพจไปอะค่ะ
อืม
ก็ตอบโจทย์ลูกค้าลูกค้าก็จะสามารถไม่ว่าจะเป็นนักลงทุนที่เข้ามานะคะ หรือว่าลูกค้าที่จะซื้ออยู่อาศัยเอง ด้วยทำเลที่ตั้งของ
อืม
Empire อะค่ะ จะเป็นทำเลที่ทำเลทอง เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะตอบโจทย์ลูกค้าอะค่ะ มากที่สุด
อืมขอบคุณมาก
ใช่ค่ะ
440 ยูนิต ขายมาเกือบปีแล้วครับ
เดือนหน้า
ได้ 60% ตอนนี้ช่วงโควิด
เรียบร้อยหมดแล้วค่ะ
ตารางเมตรละ
เริ่ม
70,000 กว่าบาทเองครับ
รอเริ่ม
เป็นตึกสูงอยู่จอมเทียนสาย2นะ